ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไปเล่น PVP กับ stage หลักแล้วก็ arena นะ stage หลักนี่ไม่รู้จะเล่นเป็นอันไหนดีนะ ก็ไปเล่น PVP ก่อนครับ แล้ว ค่อยไปเล่น stage พิเศษอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ ค่อยโหดครับ ผมเข้าผิด นะครับ ก็ไปเล่นกันก่อนครับ ถ้าเจอคนโหดนี่โอ้โห ไม่สู้ครับ ไม่สู้ อันนี้ยังไม่สู้ไปใหญ่ครับ โอ้โหทำไมมีแต่คนโหดๆเนี่ย ไม่มี master เลยเหรอ โอ้โห จะสู้ดีไหมเนี่ย สู้ ดีกว่านะครับ สู้ ก็กดไลค์นะ พร้อมแล้วเว้ย
โอ้โห
มา มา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 
ถ้าโหดเชียว
มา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  มาเถอะมาเถอะ โอ้ โหดมากไอ้เหี้ย บอกเลย ทุกคน ใช้ skin ทีเดียวครับ โอ้โห มึงจะโหดไปไหนเนี่ย ตายตายนี่ตายเนี่ยตายเนี่ย
เอา
เอ้ยเอาเลย โอ้โหโหดมากครับเฮ้ยไอ้โกแชมเปญก็ยังโหดกว่า มึงมามึงมามึงมา โหดเพียงใดล่ะ จะสู้กับโกแชมเปญกู ไอ้นี่นะครับไอ้เนี่ยครับที่ผมส่งไปตัวนี้ครับ ตัวน้อยแต่ 100% รับรองครับโคตรโหด
อันนี้
อุ้ยตายแน่ตายแน่ตายอุ้ยส่งจรวดครับอุ้ยเกือบ เจอ skin ของโกแชมเปญครับ โอ้โหมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวโอ้ยสู้อุ้ยมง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 ไอ้มง มาดิไอ้มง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  ไอ้มงไอ้มงโอ้ โอเคตายเมื่อกี้ใช้ skin พร้อมกันอย่างเท่อะ โคตรเท่ครับ ไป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 ฟิวตูม โอ้โหมงตายครับ ไอ้มงนี่กระจอก จอกกระจอกไอ้มงอะ โคตรกระจอกบอกเลย ต้องใช้ไอ้พวกสองตัวนะครับไปกั้นไว้นะครับ ไม่ให้โกแชมเปญตายครับ โอ้โห มันก็โหดมากเลยครับ ถือว่าเยี่ยม โอ้โอ้โอ้ตัวนั้นตัวโอ้ยจะได้ครับจะแตกครับจะแตกครับโอ้แตกครับ ชนะ ตัวโหด
แต่100%
แต่ไม่แน่ ว่ามันจะโหดจริงเปล่า
ไม่แน่แต่แจจื้อ
ตัวโหดอย่าอวดเก่งนะครับ
ตัวโหดอย่าอวดเก่ง ตัวเจ๋งอย่าจัดใจ
เดี๋ยวเงียบไปก่อน
มันมาสเตอร์เคียร์เหรอพูดได้
เล่นสักหนึ่งตาก็พอครับแล้วก็ไปเล่น stage พิเศษ
และ
โอ้ยเฮ้ยได้ฟรีอ่ะไอ้เหี้ยคนตีน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
วันนี้เรา
ครับ เดี๋ยว ค่อยไปดู เล่นนี้ก็ได้ โอ้โหอันนี้ผมเล่นหมดมา4 ครั้งครับ ก็คือมันง่ายไงครับ
ไอพี่ชวนหาเขาหน่อย
กำลังเล่นอยู่ เจอซิง
จะป้องกันทำไมก็มันเป็นแค่ที่ต้น
โอ้ป้องกัน ป้องกันป้องกัน
ดูออก
ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ที่ป้อมนะถึงเราจะชนะ ไปก่อน เดนนิส โอกโอกโอก ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในตอนนี้ก็คือโคนันกับจอมโจมตีนะครับ
ได้เดี๋ยวนี้เลย
ก็เพิ่งลงไปเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ ถ้าใครอยากดูก็ดูได้แล้ว
กดไลค์เยอะๆนะครับ เพื่อมีกำลังใจให้เราไปสุ่มได้ตัวโหดนะครับ ถ้าผมได้ตัว5ใบหรือ50เพชรผมก็จะมาลงคลิปสุ่มอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมาสุ่มพร้อมผมนะครับ
กี่ใบมั้งอะ
อ๋ออีก สัก4ใบแต่ถ้าไปเลยนะก็จะเหลืออีก
เล่น
3ใบ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล89แล้ว
ผมเหลืออีก2ใบครับถ้าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ เบาไว้เบาไว้ครับเบาไว้โอ้โห แตก ยังไม่ทันพูดเลยนะเนี่ย
ไอพี่ตา ถ้าห้าอย่างก็ถ้ายูสีม่วงอ่ะพี่ก็คงจะอยู่มาเตอร์สีน้ำเงินมือแล้วเนาะ
อะไร ลองไปเล่นลูกปักเวทมนต์ไหม ลองเล่นดูครับ ผมก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ขอลองเล่นดูก่อน
ตัวน้อยแต่100%นะ พี่บีผมแค่นี้
นะก็ เป็นกำลังใจให้ผมแล้ว
โอ้ยเฮีย
แม่ควักแม่ควักแม่ควัก
แต่
จะตีแตกครับ นี่เกือบจะแตกแล้ว เอามันโอ้โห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 ไอ้เหี้ย พัดไปก่อน พัดไปก่อน ไอ้เหี้ยโหชิบหาย เอ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายโอ้ยจะลวดไปก่อน ตูม เดินนิดเดินนิดเดินนิดโอ้ย โหดมากครับ ไปเล่นที่สนามหญ้า นะครับ โอ้ยจะสู้ไม่ได้ไหมเนี่ย โอ้โหโหดอ่ะ เชี่ยแม่งโหดโคตร โอ้ ยไอ้เหี้ย มาตกไปรัวรัว รัวแล้ว รัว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  โอ้มันจะตีป้อมแล้วครับ แมวกวักทองคำตายไปในกระพริบตาครับ โอ้โหแม่งโหดมากอ่ะ โอ้ยมันจะสู้ป้อมนี้ได้แล้ว โอ้ยต้องรีบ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  โอ้โหยึดได้เลย ป้องกันตัวแชมเปญไว้เลยตูม อุ้ยได้ละได้ละอุ้ยเกือบ ตัวมันมีแค่นี้แต่มันโคตรโหดไอ้เหี้ย
เลือดเยอะสัส
อุ้ยจะตีเนี่ยตี
เหลือตัวนึงแล้ว
เอ้ยยึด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 เฮ้ยอย่าให้มันยึดอย่าให้มันยึด ตัวอะไรวะอุ้ยสองตูม โอ้โหไม่ได้เหี้ยแพ้ เสียเพื่อนฟรีครับ
ขนาดยู99นะเนี่ย
อยากตาย หัวก็เก้า ตีทีแน่นอนนั่นนั่นนั่นโอ้โหโอ้โหโหดมากเชี่ย แพ้
ไม่กะ
คิวสเตทไม่ผ่าน
ปากเวทมนต์หนึ่งกูผ่านนะเว้ย ไม่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ ก็เคยผ่าน เล่นหอคอยไร้ขีดจำกัด โอ้ยไม่เล่นละ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ